คุณทั้งหลายครับ ในก่อนเข้าไลฟ์ผมได้ไปเจอคำจาก ท่านอาจารย์อาวุธอังคาวุธครับซึ่ง ท่านอาจารย์เป็นสถาปนิกที่เป็นระดับ master นะครับเป็น master architecture เป็น master architect ที่เก่งมากระดับระดับนานาชาตินะครับเป็นคนไทย แต่ท่านเนี่ยเป็นคนแบบสายธรรมะครับตอนนี้เนี่ย อุทิศชีวิตกับการบันทึก ภูมิภูมิสถาปัตย์ของประเทศไทยแล้วก็ถอดรหัสเป็นธรรมะ ท่านเขียนบทความไว้บทความหนึ่งโอ้ผมอ่านแล้วรู้สึกมีพลังมาก เลยขออนุญาตนำบทความนี้มาอ่านให้คุณฟังณเวลานี้ครับ ท่านอาจารย์อาวุธอังคาวุธเขียนไว้ว่า ภายในบึงน้ำ มีสังคมชีวิตอยู่มากมายหลายเผ่าพันธุ์ ต่างทนทุกข์ต่อสู้ดิ้นรนเอาตัวรอดไปวันต่อวัน แต่ทว่า ในวังวนมืดมนนี้ยังมีเหล่ากอบัวรวมอยู่ด้วย เง่าของพวกมันจมอยู่ในโคลนตมสกปรก เพื่อแผ่รากออกดูดซับแร่ธาตุอาหาร เมื่อตุ่มตางอกแทงออกมาจากเง่าสัญชาตญาณแห่งบุญญาบารมีบอกมันให้รู้ว่า เบื้องบนผิวน้ำนั้นยังมีแสงอาทิตย์อันประเสริฐสุขสว่างและสงบ มันจึงค่อยๆเจริญเติบโตท่ามกลางความขุ่นตมและขมุกขมัวของผืนน้ำเสี่ยงโชคชะตาเอาตัวรอดพ้นจากการเป็นเหยื่อของบรรดาสัตว์ทำกินทั้งหลาย ยืดตัวสูงขึ้นยืดตัวสูงขึ้นสู่แสงรำไรอันสว่างเบื้องบน มุมานะเพียรพยายามด้วยเหตุผลของความรู้ด้วยศีลสมาธิด้วยศรัทธา ในที่สุด ที่เป็นใบก็กางตัวแผ่ออกลอยปลิ่มผิวน้ำ รองรับแสงอาทิตย์แห่งปัญญาที่เป็นดอกก็คลี่บานออกงามชูขึ้นเหนือดินแดนบึงน้ำเป็นความชื่นชมของจักรวาล โดยความอุปมานี้ข้าพเจ้าขออวยพรให้ท่านทั้งหลายจงเปรียบเป็นเช่นดอกบัวนี้เถิดครับโอ้โหสาธุครับ ผมอ่านปั๊บผมโอ้โห เป็นคนเขียนการงอกของดอกบัวที่แบบ เขียนดีมากครับ เขียนดีมากมากมากแล้วทุกคนเห็นภาพเนาะ เราได้เห็นพลังงาน เราจึงบอกว่า กว่าเราจะผ่าน เปลือกตมนั้นมาได้ผ่านเต่าหอยปูปลาผ่านภัยนานาสุดท้ายเราทะลุขึ้นมาบนผิวน้ำได้ เบ่งบานคลี่ใบออกเบ่งบานดอกรับแสงอรุณนั้น ทุกคนมีโอกาสเฉกเช่นเดียวกัน หากแม้นไม่มีกรรมตัดรอนมาจัดการเราซะก่อนเราต้องพ้นน้ำเป็นแน่ ดังนั้นแม้ชาตินี้ ทำไม่สำเร็จ ก็เก็บเป็นองค์ประกอบต่อเนื่องไปให้ทำสำเร็จในชาติใดชาติหนึ่ง แต่ที่แน่ๆ ทุกภพทุกชาติขอเกิดมามีโอกาสได้เป็นดอกบัวก่อนเลยฮะก่อนอื่น ไม่ไปเป็นเผ่าพันธุ์อื่นเนาะเป็นพันธุ์ของดอกบัวนะ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งคุณจะได้บานเหนือผิวน้ำเป็นแน่ครับถ้าคุณไม่ละความเพียรพยายามงดงามเนาะพี่เล็กบอกเขียนงดงามมากเออเขียนแบบดีอ่ะผมบอกโหไม่ได้การละผมต้องมาอ่านในไลฟ์ก่อนเลยเอามาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ คือ ผมเชื่อว่ามีคนเขียนบทกวีเยอะคนเขียนร้อยแก้วอะไรเยอะแต่บอกจะเขียนให้ได้แบบเนี้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา